ผมกีครับเป็นหนึ่งในผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ของ Kawasaki รุ่น W800 ครับผม สิ่งที่ผมทำกับรถผมเนี่ยก็คือผมแต่งเป็นทรง KZ1000 Police มันดูเท่มันดูบึกบึนดีเป็น
อื ม
W ที่ มีความเป็นเอกลักษณ์อาจ จะคันเดียวในโลกครับที่ทำแบบนี้
เรียกได้ว่าอยู่กับมันมานานแล้วก็เข้าใจมัน สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเซลคิวครับผมวันนี้ครับผมอยู่กับทางพี่กี
ผมกีครับเป็นหนึ่งในผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ของ Kawasaki รุ่น W800 ครับผม ก็เริ่มคันนี้เนี่ยคือโดยพื้นฐานเนี่ยเป็น W800 อย่างที่ทราบแหละครับผมแต่ว่าสิ่งที่ผมทำกับรถผมเนี่ยก็คือผมแต่งเป็นทรง KZ1000 Police
อืมนับว่าคลาสสิกสุดๆไปเลย
ครับผมอ๋อมันก็มีที่มาที่ไปอยู่พอสมควรเหมือนกัน
อืมอันนี้คือเลียนแบบตามหนัง รถหนังเรื่อง Terminator ใช่ไหมที่ผมจำได้
อ๋อ ครับผมก็คือคนเหล็กภาค2ฮะที่ตัวคนร้ายอ่ะมันขับนะครับผมขับไล่อะไรไล่ตามจอห์นคอนเนอร์ฮะ <laughs> ครับผม
<laughs> อ๋อ โอ้ว่าคุณเหมือนมากเลย
ครับ สาเหตุที่ผมเนี่ย ทำรถผมเนี่ยเป็นทรงนี้เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆเนี่ย ผมชอบ KZ1000 Police ชอบรถชอบแบบรถตำรวจอเมริกาทรงเนี้ยมันดูเท่มันดูบึกบึนืดีผมว่า
อ ม อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ KZ1000 Police เนี่ยเดี๋ยวนี้หายากมาก
หายากใช่ไหมครับพี่
บวกกับว่ามันเป็นรถตั้งแต่ยุคประมาณแบบ 90 นะเนาะมันก็มีอะไรหลายๆอย่างตามมาเช่นเรื่องราคาเรื่องการซ่อมบำรุงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้น่าจะเยอะนะ
ผมว่าคือมันขึ้นหิ้งเป็นรถสะสมไปแล้วเหมือนกันครับผม
จริงๆทำไมถึงต้อง W800 ทำไมถึงเลือกเขา
ผมรู้สึกว่า ผมไม่ใช่เป็นคนผมไม่ได้เลือกรถ
อืม
แต่เลือกผม
รถเลือกเราเองเลย
<laughs>
<laughs>
ซึ่งจริงคิดไปคิดมาเนี่ยมันก็ผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างจริงนะ หลังจากที่ผมเนี่ยนั่งคิดอยู่ได้สักพักหนึ่งเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะ ไม่ลองไม่รู้ครับผม ผมก็เลยเลือก ไปลอง W800 ที่ศูนย์คาวาก่อนเพราะว่าเราเห็นราคาเห็นรูปเห็นสเปคเนี่ยเราไม่รู้หรอก คือท้ายที่สุดนะคนขับมอเตอร์ไซค์มันต้องไปขับมันต้องไปลองขับ
ต้องสัมผัสรถจริงก่อนใช่ไหมครับพี่
ใช่ต้องสัมผัสรถจริงถึงจะรู้ว่าอะไรเหมาะกับตัวเรา
อืม
ปรากฏว่าพอ ไปลองที่ศูนย์ปุ๊บเรียบร้อยครับเหมือนผีเข้าสิง
เป็นไงครับพี่ <laughs> พี่เขาสิ
เหมือนผีเข้าสิงโดนเลย
<laughs>
ก็ W800 เนี่ย มันก็มีเรื่องราวยาวนานมาก็ ตั้งแต่ ก่อนจะมีคาวาเลยด้วยซ้ำต้องเรียกว่าก่อนที่คาวาจะแบบผลิตมอเตอร์ไซค์เนี่ยแบบในเชิงพาณิชย์เนี่ยช่วงหลังสงครามโลกที่2ใช่ไหมคือก่อนที่จะเป็น
อืม
W เนี่ยมันมี ยี่ห้อที่เรียกว่าเมกุโระมาก่อน
มาเมกุโระก่อนใช่ไหมครับพี่
เมกุโระก่อนครับผมคือ เมกุโระช่วงหลังสงครามโลกที่2เนี่ยเมกุโระก็เหมือนก็คงจะเหมือนกับคาวาก็คือมีการแบบผลิตพวกมอเตอร์ไซค์ออกมาขายในเชิงพาณิชย์อะไรพวกนี้ใช่ไหมทีนี้เนี่ยคือ เมกุโระเนี่ยในยุคแรกๆเนี่ยมันก็ทำรถแบบคล้ายๆรถอังกฤษรถทรงลุงประมาณนี้แหละครับผม
อ๋อ สมัยตรงนั้นมาก่อน
แต่ทีนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นของ ตระกูลต้นตระกูล W จริงๆเนี่ยมันก็จะไปเริ่มที่ เมกุโระK1 เมกุโระ K1 ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นโมเดลที่เมกุโระเนี่ยคือเหมือนกับว่าร่วมมือกับ kawasaki ในช่วงนั้นในการแบบสร้างโมเดลตัวนี้ขึ้นมาครับผมเนี่ยพอ
อืม
เมกุโระ K1 เนี่ย ทำออกมาใช่ไหมก็เริ่มมีต่อเป็นซีรีส์ K2 ปรากฏว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยคาวาก็เลยเข้ามา ก็ควบรวมกิจการกับเมกุโระไปทีนี้คือ สิ่งที่คาวาเนี่ยได้ไปจากเมกุโระเนี่ยก็คือเมกุโระเนี่ย K1 โมเดลพวก K1 K2 พวกเนี้ยคาวาก็เอาไปผลิตต่อในนามของ kawasaki W1 W2 W3
อื ม
ตามลำดับนี้เหมือนกันเอามาเป็นอย่างนี้เหมือนกันครับผมหลังจากที่พวก
ออกมาเป็นอย่างนี้นี่เอง
W1 W2 W3 มาแล้วเนี่ย คาวาก็พัฒนาเป็นซีรีส์ W
อืม
จะซีรีส์ที่เป็นแบบ W 400 W 650แล้วก็ ต่อเนื่องจนมาถึง W800 ในปัจจุบันครับผม
จนมาเรื่อยๆเลยใช่ไหม
จนมาถึงปัจจุบันใช่เพียงแต่ว่าโอเค W800 W พวก W ที่เป็นตามด้วยเลข CC นะมันก็จะไม่เหมือนกับ W1 W2 W3 แล้วเพราะว่า มันจะเป็นคราวนี้จะเป็นฝากลมใช่ไหมแล้วก็เขาเรียกว่าเพลาขับวาล์ว
ใช่ อื
เป็นเพลาขับวาล์วเนี่ยแหละเลยกลายมาเป็นเอกลักษณ์สำคัญ
ม
<coughs> ของตระกูล W เลยครับผม
เป็น signature ของเขาเลยใช่ไหม
เป็น signature เลยครับผม
อืม
คือถ้าคนเห็นเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเนี่ยคือ W ครับผม
มองปุ๊บรู้เลย
ใช่ครับที่เหลือเนี่ยก็อาจจะมีแตกต่างกันไปตามแต่ละช่วงเช่น W400 W650 เนี่ยมันยังเป็นคาบูอยู่ใช่ไหม
อืมใช่ครับ
พอ800มา ก็เป็นหัวฉีดเพิ่ม CC แล้วแล้วก็พอเป็น W800 เนี่ยตั้งแต่ปี 2019 ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นตัวอัปเกรดละอัปเกรดก็คือเช่นปรับปรุงระบบหัวฉีดเพิ่ม ABS เงี้ยเข้าไปครับผม
อืมเพิ่มเทคโนโลยีเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่เพิ่มเทคโนโลยีเข้าไปครับผม
รถที่ชอบกับการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคุณกี
รถที่ชอบกับการใช้ในชีวิตประจำวันโอเคแน่นอนมันก็มีทั้งเขาเรียกว่ามันมีทั้งโซนที่ มัน สองส่วนนี้มันมาบรรจบกันใช่ไหมกับสองส่วนที่อาจจะโอเคอาจจะ ไม่ถึงกับ ตอบโจทย์กันเองคุณเอาแบบโอ้โหรถแบบ1,000 ซีซีกว่าๆมาใช้แบบ กระจุบกระจิบกระจุบกระจิบมันก็กระไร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 อยู่เนาะแต่ถามว่าเป็นรถที่ใช้งานทุกวันได้ไหมก็คือได้ถ้ารถมันเลือกคุณ
มันก็ <laughs> อืมอย่างที่บอกไปว่าเบื้องต้นใช่ไหมครับว่า
ใช่ครับผมเราก็รักคันนี้แหละครับผมเพราะว่านะเราก็
เรา ชอบคันนี้ที่สุด
ใช่เพราะว่าเราก็ทั้งแบบทั้งขับมันมาหลายปี ทั้งโอ้ทั้งทำทั้งแบบจัดองค์ทรงเครื่องมันเนี่ยจนเรียกว่าเป็น W ที่ มีความเป็นเอกลักษณ์อาจ จะคันเดียวในโลกครับที่ทำแบบนี้
อืมเรียกได้ว่าอยู่กับมันมานานแล้วก็เข้าใจมัน มีหลักการยังไงในการ custom รถตัวเองบ้างครับผม
ผมมองว่า เหมือนกับตอนที่คุณซื้อรถอ่ะโอเคตอนซื้อรถคุณอ่ะเลือกคุณเอ้ยรถอ่ะเลือกคุณ
อืม ครับผม
แต่พอรถมาอยู่ในมือเราแล้วเนี่ย ที่เหลือเนี่ยมันคือไลฟ์สไตล์ของคุณแล้วว่าคุณจะ สะท้อนมันออกมายังไงผ่านรถของคุณมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์คือคุณแบบลองนึกจินตนาการอะว่าคุณอยากให้รถคุณออกมาหน้าตาแบบไหนอย่างผมเนี่ยผมชอบรถตำรวจใช่ไหม
ครับ
ผมชอบรถตำรวจอเมริกัน ผมก็ทำมันซะเลย
อันนี้ก็ชัดเลย
ชัดเลยคุณอยากทำอะไรคุณทำคุณชอบทรงไหนไม่ว่าจะเป็น cruiser เป็น cafe scrambler หรืออะไรก็ได้หรือเหมือนจะทำอย่างรถผมเนี่ยก็ได้ ขอแค่ว่า คุณอยากทำแต่ที่สำคัญทำแล้วต้องสวยนะครับ
<laughs> ต้องสวยด้วย
ทำแล้วต้องสวยทำแล้วต้องสวย
โอเคงั้น สำหรับคนที่สนใจรถคลาสสิกหรือตัว W800 ก็สามารถมาออกรถได้ที่ Motoholic ของเรา คือของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าจะขายรถอย่างเดียว เราขายทั้งสังคม ขายความรู้ ขาย service ขายทุกอย่างเลย ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมที่สนใจ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ในคลิปหน้าเราจะมารีวิวรถอะไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมเซลคิวกับพี่กีผู้ใช้รถจริง
ครับผม
ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่กีสวัสดีครับ
ครับผมครับ